พอเข้าโครงการวันแรกพระอาจารย์ก็ให้นั่งสมาธิ แล้วก็สอนให้นึกถึงดวงใสๆไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หลวงพ่อครับผมขอสารภาพตามตรงว่า ตอนแรกนั้นผมไม่เชื่อเลย ว่าในตัวของเราจะมีดวงใสๆอยู่ข้างในได้อย่างไร ก็ผมบวชเป็นเณรมาตั้งสามปี เคยฝึกนั่งสมาธิมาแล้ว แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเลย มันขึ้นอยู่กับฝึกอย่างไร นี่นะจ๊ะ เออ พอตอนเป็นเณรต้องเห็นง่ายมาก มันไม่มีเครื่องกังวลเลย แต่ผมก็ทำตามที่พระอาจารย์บอกนะครับ พอเข้าสู่วันที่สาม ใจของผมก็เริ่มสงบ แล้วก็เบาสบายขึ้น วันนั้นผมนั่งนิ่งๆวางใจสบายๆแล้วก็นึกว่าเรามีดวงแก้วใสๆอยู่กลางท้อง ผมนั่งไปสักพักหนึ่งใจก็เริ่มเบาแล้วก็นิ่งมาก เห็นไหมจ๊ะว่า ทุกรูปเลยที่เห็นเนี่ย ภาพภายในเพราะนิ่ง ผมก็เห็นว่ามีดวงแก้วกลมๆใสๆเหมือนดวงดาวอยู่ในท้องของผมจริงๆผมก็มองไปที่ดวงนั้นแล้วก็เอาใจนิ่งๆไปแตะเบาๆที่ดวงนั้นโอ้ถูกหลักวิชาเลย อยู่ดีๆดวงกลมๆนั้นก็ขยายออก ขยายใหญ่มากเท่ากับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ เห็นไหมจ๊ะพอทำถูกวิธีก็จะเป็นอย่างนี้ ใครก็ทำได้ ยกเว้นคนบ้า ปัญญาอ่อนอะไรต่างๆเหล่านั้นเพราะสูญเสียระบบประสาทการรับรู้ ผมก็ใจไปแตะที่ดวงนั้นอีก คราวนี้ผมเห็นดวงแก้วอีกดวงผุดขึ้นมาเออนี่ถูกต้องมากเลยถูกแล้วนี่นี่นะจ๊ะ และผมก็เห็นเป็นองค์พระองค์เล็กๆชัดใสแจ่มอยู่ในท้องของผม ผมเห็นชัดมาก ท่านนั่งขัดสมาธิ หันหน้าไปทางเดียวกับผม จะลืมว่าองค์พระนี่กับดวงแก้วภายหลังนี่เห็นขึ้นมาเองนะจ๊ะ เริ่มต้นจากนึกก่อน นึกแล้วก็นิ่ง พอนิ่งแล้ว ภาพที่เห็นภายในนี่ แตกต่างจากภาพที่นึกเพื่อให้ใจหยุดนิ่ง พอใจนิ่งมันก็จะทิ้งภาพที่นึกไป และภาพที่มีอยู่แล้วภายในก็จะผุดผ่านขึ้นมานี่นะจ๊ะ ท่านหันหน้าไปทางเดียวกับผม สวยมากเลยครับ แล้วก็ใสมากไม่รู้จะเปรียบกับอะไรดี มีแสงสะท้อนแวววาวด้วยนะครับ ดีมากจ้ะถูกต้องมากเลย ตอนนั้นผมเย็นไปทั้งตัวเลย รู้สึกมีความสุขมากนี่เห็นไหมจ๊ะคำคำนี้เราได้ยินชักคุ้นแล้วว่ามีความสุขมากเมื่อมีประสบการณ์ภายในจากใจที่หยุดนิ่ง เป็นความสุขที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย อีกแล้วจ้ะ สุขที่ไม่เคยเจอมาก่อนเพราะว่าชีวิตตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งก่อนจะมามีประสบการณ์ภายใน ไม่เคยมีความสุขอย่างนี้เลย และทุกครั้งที่ผมได้นั่งสมาธิ พอใจนิ่งดีนี่นะจ๊ะพอใจนิ่งดี สำคัญที่นิ่งดีนี่ ผมก็เห็นดวงใสๆอยู่ที่กลางท้องของผมตลอดเวลา ถูกต้องมากดีมากเลยจ้ะ ผมอยากให้ทุกคนบนโลกใบนี้ ได้นั่งสมาธิเห็นไหมจ๊ะนี่เกิดความนึกคิดตรงนี้แล้ว ใจขยายและหัวใจขยาย แต่เดิมทำตามลำพัง แต่แล้วพอมีความสุขภายใน ความรู้สึกรักและปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์เกิดขึ้นเอง คือหัวใจจะขยายหัวใจที่ใสสว่างขยายไป ผมอยากให้ทุกคนบนโลกใบนี้ได้นั่งสมาธิ จะได้พบกับความสุขที่แท้จริงอย่างผม และว่าถ้าใครมีประสบการณ์ภายในเนี่ย จะเกิดความคิดอย่างนี้ทุกคน จะเกิดความคิดอย่างนี้ทุกคน เห็นไหมจ๊ะว่าสิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ โลกก็จะเปลี่ยนแปลงจากเดิมไป นี่จ้ะ หลวงพ่อครับผมจะตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นพระแท้ที่โลกต้องการครับ